โดนหน่อย
อ๋อน้องโดนน้องดื้อไงน้องล้ม
หมู อ๋อเดี๋ยวมา
เออน้องล้มน้องก็เลยเจ็บเจ็บไหมลูก
เอาหมดไป
เออน้องบัสเจ็บ เนี่ยเนี่ย <laughs> ได้อะไรมา เอ็กได้อะไรมาลูกฮะ เออน้องเอ็กได้อะไรมา อืม
เก่า
หนูได้อะไรมาเยอะแยะเลย
ปี
เอ้ยให้น้องจับได้ครับเล่นด้วยกันได้ครับ อืม ให้น้องจับได้ไม่เอาไม่เอา
ไอ
ต้องเล่นด้วยกันได้สิลูก
ไอ
ให้ได้เออเล่นด้วยกันนะดูน้องเอ็กเอาเอาของมาให้หนูเยอะแยะเลยเอาใส่กระเป๋าบอกน้องเอาใส่กระเป๋า
เป๋า
เออเอาใส่กระเป๋าอ่าอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเล่นด้วยกันได้นะครับ อืม น่าเห็นไหม
เป๋า
ไม่เอาให้เหลือไว้ให้น้องอันนึงครับ
อืม
ไม่เอาไม่เอาพี่บัสพี่บัสต้องให้น้องเล่นได้ด้วยสิอ่ะแบ่งน้องด้วยนะอ่ะทีนี้แบ่งน้องด้วยนะ อ่ะ เอ็กเอ็กขอเด้อขอขอน้องเอ้ยขอพี่บัสเร็วๆอ่ะพี่บัสให้น้องนะลูกไปแย่งของน้องมาทำไมล่ะลูกไม่น่ารักเลยอ่ะ sharing นะ sharing อ่ะให้น้องด้วยให้น้องอันนึงอ่ะอ่ะเอ็กอ่ะโอเค เก่งมากเลยลูกอืม ต้องรักน้องนะลูก ไม่งั้นหนูจะเล่นกับใคร นะ ถ้าหนูไม่ให้น้องน้องไม่เล่นกับหนูหนูจะเล่นกับใครหนูไม่มีน้องแล้วนะ เออหนูต้องมีเพื่อนนะลูกเข้าใจไหมครับ เออต้องแบ่งกันนะครับอืมเนี่ย ต้องแบ่งกันคนละอันน่ะ ถ้าหนูห่วงน้องอ่ะแล้วน้องไม่เล่นกับหนูหนูไม่มีเพื่อนเล่นเลยนะรู้ไหมครับ รู้เปล่า บอกแม่ก่อนรู้ไหม เออ